ตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปี การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือกนอ ได้ทำหน้าที่เป็นฟันเฟืองของภาครัฐ ในการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทย โดยคอยทำหน้าที่จัดสรรพื้นที่สำหรับโรงงานอุตสาหกรรม และดึงดูดนักลงทุนไทยและต่างชาติ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลไกที่สำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ผ่านภารกิจหลัก สาม ด้าน คือ หนึ่ง พัฒนานิคมอุตสาหกรรมครบวงจรอย่างยั่งยืน ด้วยเทคโนโลยี นวัตกรรม และดิจิทัล ภารกิจที่ สอง คือยกระดับความได้เปรียบในการแข่งขันให้แก่นักลงทุน และ สาม เพิ่มคุณค่าให้แก่ผู้มีส่วนได้เสีย สังคม และสิ่งแวดล้อมบนหลักธรรมาภิบาล และท่ามกลางความท้าทายในยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม กนอ จึงต้องปรับตัวครั้งใหญ่ด้วยการรีแบรนด์ เพื่อให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่รวดเร็วยิ่งขึ้น เปลี่ยนแปลงการทำงานมุ่งสู่องค์กรที่ทันสมัย เพื่อยกระดับขับเคลื่อนสู่ความยั่งยืน ประเทศไทยมีศักยภาพในการดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศ เนื่องด้วยปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ แรงงานที่มีทักษะ โครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย และนโยบายภาครัฐที่เอื้อต่อการลงทุน การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือกนอ จึงได้พัฒนาพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม ให้เป็นพื้นที่การลงทุนที่มีศักยภาพ เพื่อส่งเสริมการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ โดยคำนึงถึงปัจจัยสำคัญ สาม ประการ คือ หนึ่ง ความสะดวกและรวดเร็วในการดำเนินการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุน สอง ให้ความสำคัญกับคุณภาพของระบบสาธารณูปโภคและการบริการ สาม มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยมีการพัฒนาเทคโนโลยี นวัตกรรม และดิจิทัล เข้ามามีส่วนช่วยในการบริหารจัดการเพื่อยกระดับการทำงานและสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันให้แก่นักลงทุน ดังนี้ Infrastructure พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูปโภคในนิคมอุตสาหกรรม ส่งเสริมการลดใช้พลังงานและการนำพลังงานทดแทนมาใช้ในพื้นที่ มุ่งเน้นจัดการกากของเสียให้มีประสิทธิภาพ พัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมอัจฉริยะ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และขับเคลื่อนนิคมอุตสาหกรรมสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน Service Standard อำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ แบบ One Stop Service รวดเร็ว ลดขั้นตอนที่ซ้ำซ้อน และเพิ่มความสะดวกสบายให้การทำธุรกิจเป็นเรื่องง่าย พร้อมผลักดันสิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษี เพื่อให้เอื้อต่อการลงทุน People Enhancement จัดตั้งสถาบันกนอ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะ ศักยภาพ ฝีมือแรงงานภายในประเทศ โดยการ Reskill Upskill เพื่อรองรับการลงทุนจากต่างประเทศ Innovation ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม เครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในนิคมอุตสาหกรรม เพื่อรองรับอุตสาหกรรมแห่งอนาคต หรือ New S-Curve พัฒนาระบบ อี เอ็ม ซี Square เพื่อแสดงข้อมูลแบบ Real Time รวมถึงการใช้ Digital Twin ในการบริหารจัดการนิคมอุตสาหกรรมได้ทุกที่ทุกเวลา Relationship มุ่งมั่นพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ภายใต้การยึดหลักธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อม และการบริหารจัดการที่ได้มาตรฐาน มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ สร้างความสมดุลระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสังคม ตลอดจนสร้างการยอมรับจากทุกภาคส่วน ในระบบการบริหารจัดการที่มีมาตรฐานของโรงงานในนิคมอุตสาหกรรม รวมทั้งสร้างความเชื่อมั่นให้กับชุมชนโดยรอบนิคมอุตสาหกรรม ภายใต้การกำกับดูแลนิคมอุตสาหกรรมของกนอ ที่มุ่งมั่นยกระดับขับเคลื่อนอุตสาหกรรมสู่ความยั่งยืน ด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย เป็นไปตามมาตรฐานสากล รวมถึงการให้บริการอย่างมืออาชีพ เพื่อสร้างความเชื่อมั่น และตอบโจทย์ความต้องการของนักลงทุน อันนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตก้าวหน้าไปพร้อมกับการดูแลสิ่งแวดล้อม และการอยู่ร่วมกันกับสังคม ชุมชน ได้อย่างสมดุล กนอ นำนิคมอุตสาหกรรมสู่มาตรฐานสากลด้วยนวัตกรรมอย่างยั่งยืน